สุขภาพดีเริ่มที่ความรู้ วันนี้ผมจะมาพูดกับเรื่องของมะเร็งปอดครับ สวัสดีครับ ช่องหมอฉัตรชัย ไอซียู พบกับผมหมออาร์ต ผู้เชี่ยวชาญอายุรกรรมโรคปอดและ ไอซียู ครับ มะเร็งปอดเนี่ยเป็นใครที่ได้ยินชื่อนี้ก็คงจะกลัวแล้วก็กังวลนะครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยพบหลายคนเลยที่เป็นมะเร็งปอด คนนั้นก็เป็น คนนี้ก็เป็นนะครับ วันนี้ผมเลยจะมาพูดเกี่ยวกับมะเร็งปอดให้เข้าใจกันมากขึ้นว่ามันคืออะไร แล้วมันมีกี่ระยะ แล้วแต่ระยะรักษายังไง โดยข้อมูลผมก็เอามาจากสมาคมมะเร็งของอเมริกานะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกัน เรื่องของมะเร็งปอดเนี่ยมันก็คือเป็นมะเร็งนะครับที่เกิดจากเซลล์เนื้อปอด ไม่ได้เกิดจากมะเร็งที่อื่นที่กระจายมาที่ปอดนะครับ หลายคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินว่าคนนี้เป็นมะเร็งเต้านม เป็นมะเร็งตับ เป็นมะเร็งไต แล้วสักพักมีก้อนในปอดเกิดขึ้น พอไปตัดออกมาก็เป็นมะเร็งที่เกิดจากมะเร็งที่อื่นกระจายมา อย่างเงี้ยเราไม่เรียกว่ามะเร็งปอดนะครับ มันเป็นมะเร็งจากต้นกำเนิดและกระจายมา ที่ต้องแบ่งเพราะว่าการรักษามันต่างกันนะครับ ระหว่างมะเร็งปอดกับมะเร็งที่ที่อื่นเนี่ยกระจายมาที่ปอดนะครับ คราวนี้ตัวมะเร็งเนี่ยมันทำอะไรกับร่างกายของเรา ก็คือว่าตัวมะเร็งเนี่ยมันก็คือเป็นเซลล์ที่ผิดปกติ พอเซลล์อันนั้นมันผิดปกติไปให้คิดภาพเหมือนมีเอเลี่ยน เราเคยดูหนังเอเลี่ยนไหมครับ เอเลี่ยนเนี่ยมันมันจะมาทำลายเรา ก็คือแพร่พันธุ์ขยายพันธุ์ แล้วก็มากินมนุษย์ใช่ไหมครับ เหมือนกันไอเซลล์พวกนี้เหมือนเซลล์เอเลี่ยน มันก็พยายามจะแพร่พันธุ์มัน โดยมันจะไม่แก่ตายนะครับ แล้วก็สามารถขยายพันธุ์ได้ สามารถเจริญเติบโตไปได้เรื่อยๆไม่หยุด แล้วก็กระจายไปยังที่อื่นๆได้ทางเส้นเลือดนะครับ หรือทางท่อน้ำเหลืองของเรา แล้วก็ไปทำร้ายเซลล์อื่นๆตามมานะครับ อันนี้ก็คือมันเหมือนเซลล์เอเลี่ยนในร่างกายเราเลยนะครับ ในเรื่องของมะเร็งปอดเนี่ย เราจะแบ่งคร่าวๆเนี่ย ก็คือเซลล์เนี่ยจะแบ่งเป็นเซลล์ที่มีขนาดเล็กกับเซลล์ที่มีขนาดไม่เล็กนะครับ เพราะว่าการแบ่งเนี่ยจะช่วยในการที่เราเลือกยาเคมีบำบัด หรือเลือกแนวทางรักษาที่สัมพันธ์กับมะเร็งชนิดนั้นๆได้นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นมะเร็งปอดบางทีคุณหมอก็จะบอกว่าเราเป็นมะเร็งปอดชนิดเซลล์เล็กนะ อีกคนนึงอาจจะเป็นเซลล์ปอดชนิดมะเร็งปอดชนิดเซลล์ไม่เล็กนะครับ เพื่อช่วยในการแบ่งการรักษาของมะเร็งปอด เวลาคุณหมอบอกระยะมะเร็งเนี่ยเราก็มักจะสงสัยว่าเอ๊ะมะเร็งเนี่ยทำไมมันมันระยะมันช่วยอะไร ก็คือการที่คุณหมอบอกว่าเป็นระยะที่หนึ่งระยะที่สองหรือระยะสี่เนี่ยมันจะช่วยบอกถึงว่ามะเร็งเนี่ยมันมีการลุกลามมากขึ้นขนาดไหนนะครับ พอถ้าเกิดว่าระยะยิ่งสูงตัวเลขยิ่งสูงเนี่ยหมายถึงมันมีการลุกลามที่มากมากนะครับ ยิ่งตัวเลขสูงและลุกลามมาก พอลุกลามมากเนี่ยการที่บอกพยากรณ์ของโรคว่าเออเราจะอยู่มีชีวิตอยู่ได้นานเท่าไหร่ จะตอบสนองต่อการรักษาแบบไหนเนี่ยมันก็จะแย่ลงนะครับ ถ้าเกิดว่าตัวเลขยิ่งสูงขึ้นเนาะ เพราะนั้นระยะสี่เนี่ยก็คือก็จะแย่มากเลยถ้าเทียบกับระยะที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้มันก็จะบอกถึงการรักษาว่าจะใช้ยาเคมีหรือผ่าตัดได้ไม่ได้ ซึ่งมะเร็งปอดเนี่ยจริงๆมีห้าระยะนะครับ ก็จะมีระยะที่ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ โดยเขียนเป็นเลขโรมันนะครับ แต่ละระยะก็จะบอก อ่า การลุกลามของตัวมะเร็งให้เราทราบ ระยะที่ศูนย์เนี่ยเป็นระยะที่พบน้อยมากๆเลยนะครับ ระยะนี้เนี่ยมันจะเป็นมะเร็งที่มันจะอยู่เฉพาะที่เท่านั้นนะครับ อ่า ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า carcinoma in situ พวกนี้เนี่ยบางทีอาจจะได้จากอย่างเช่นอาจจะเป็นโรคอื่นในปอด แล้วเราไปตัดชิ้นเนื้อปอดออกมา แล้วเจอโดยบังเอิญพอดีนะครับ แล้วมันยังไม่ได้ลุกลามไปไหน ระยะนี้มักจะหายขาดนะครับ ก็คือมันเป็นมะเร็งที่ยังไม่ได้ลุกลามไปที่ไหนนะครับ แต่พอเริ่มระยะที่หนึ่งถึงสามเนี่ยมะเร็งตัวนี้เริ่มมีการลุกลามนะครับ ไปที่เนื้อเยื่อปอด แล้วก็อาจจะไปที่ต่อมน้ำเหลืองได้นะครับ โดยระยะที่หนึ่งกับสองเนี่ยเราจะเรียกว่าระยะเริ่มต้นหรือเรียกว่า early stage นะครับ เป็นภาษาอังกฤษ ส่วนระยะที่สามเนี่ยมันเริ่มลุกลามมากขึ้น เราจะเรียกว่า locally advanced นะครับ อันนี้ก็คือระยะที่สามลุกลามมากขึ้น ส่วนระยะที่สี่หรือบางทีคุณหมอจะเรียกว่าระยะสุดท้ายนะครับ อันนี้มันจะมีการกระจายไปยังอวัยวะอื่นๆ หรือที่เราเรียกว่า metastasis นะครับ ใน ในภาษาอังกฤษ การที่มันลุกลามไปอวัยวะอื่นๆเนี่ยทำให้การรักษาเนี่ยมันยุ่งยาก และมักจะไม่หายขาดนะครับ มันจะกระจายจากปอดเนี่ยอาจจะไปที่สมอง ไปที่กระดูก ไปที่ตับ หรือไปที่ต่อมหมวกไต ซึ่งเป็นสี่ที่หลักๆที่มะเร็งปอดชอบไปนะครับ พวกนี้ทำให้การรักษาเนี่ยมันยาก แล้วก็ผู้ป่วยส่วนใหญ่มักจะรักษาไม่หายขาดนะครับ ซึ่งเวลาเราฟังเรื่องโรคมะเร็งเนี่ย บางครั้งผมก็มีผู้ป่วยหลายคนนะที่มาปรึกษาเรื่องก้อนในปอด บางคนเนี่ยผมก็ทุกครั้งที่คุยผมก็จะถามเขาว่ามีคำถามอะไรไหม ก็คือถาม ถ้าถามมาผมก็จะตอบนะครับ แต่บางครั้งผมก็เข้าใจว่าผู้ป่วยบางคนเนี่ยก็ หรือแม้แต่ตัว ตัวเราคนที่ฟังผมอยู่เนี่ย บางทีอาจจะคิดว่า เอ๊ะ ถามไปคำถามไปหมอจะรู้สึกว่าเรา เราไม่ฉลาดเราโง่ไหมอะไรอย่างเงี้ย จริงๆหมอเขาไม่ได้คิดแบบนั้นนะครับ ก็มีคนหนึ่งเขาเขียนคำเป็นภาษาอังกฤษไว้ว่า อย่ากลัวที่จะถามหมอนะครับ ทุกคำถามเนี่ยสามารถถามได้ตลอดเลยนะ เพราะคำถามเนี่ยพอเราได้ฟังคำตอบเนี่ยมันจะช่วยเราได้นะ ไม่มีคำถามไหนที่มันโง่เกินไปนะครับ อย่ากลัวในการที่จะถามหมอที่รักษาเราอยู่ ถ้าสงสัยอะไรให้ถามคุณหมอเลยนะ ไม่งั้นพอเราติดใจเรื่องอะไรเนี่ย มันอาจจะทำให้เราเกิดความกังวล หรือการร่วมมือในการรักษาก็จะไม่ดีใช่ไหมครับ เพราะนั้นเนี่ยถ้ามีอะไรสงสัยก็ถามได้เลยนะ คราวนี้ระยะที่ หนึ่งถึงสาม เนี่ยมันมีอาการอะไรบ้าง ในระยะที่ หนึ่งถึงสาม เนี่ยคนส่วนใหญ่เข้าใจว่าเป็นมะเร็งต้องมีอาการ แต่เข้าใจผิดนะครับ ปรากฏว่าระยะแรกๆเนี่ยมักจะไม่มีอาการอะไรเลย เพราะว่าก้อนเนี่ยมันจะโตเงียบๆเงียบๆ ผมเคยทำคลิปก่อนหน้านี้เกี่ยวกับอาการนะครับ เดี๋ยวลองย้อนไปดูก็ได้ว่าอาการของมะเร็งช่วงแรกๆเนี่ยมันจะไม่มีอาการเลยนะ แต่ถ้าเกิดมีอาการที่อาจจะพบได้ก็อย่างเช่นอาการไอเรื้อรังนะ ไอมีเลือดปนออกมา หายใจเร็ว ปวดบริเวณหน้าอกนะครับ หรือมีการติดเชื้อที่ปอดเป็นๆหายๆบ่อยๆ พวกนี้เราก็จะสงสัยว่าอาจจะเป็นมะเร็งก็ได้ หรืออาจจะเป็นโรคอื่นก็ได้นะครับ พวกนี้ก็คือต้องมาให้คุณหมอตรวจเพิ่มเติม ซึ่งข้อเท็จจริงก็คือว่ามะเร็งปอดเนี่ย เวลาเรามาหาหมอเนี่ย บางคนเนี่ยไม่มีอาการก็ไม่ได้ไปตรวจสุขภาพใช่ไหมครับ แต่พอเราเริ่มมีอาการหนักเข้าหนักเข้าไอเป็นเลือด หรือว่าเหนื่อยมากเนี่ย สุดท้ายพอมาหาหมอเนี่ย ก็พบว่ามันเป็นมะเร็งระยะท้ายๆแล้ว เพราะว่าตอนที่มันมีอาการเนี่ย มันมักจะเป็นมะเร็งที่มันลุกลามไปมากแล้วนะครับ ส่วนน้อยมากๆเลยที่เราจะโชคดีเจอตอนที่เราตรวจสุขภาพประจำปี อย่างเช่น เอ็กซเรย์ทุกปีแล้วมาเจออะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือเดี๋ยวนี้ก็จะมีการตรวจคัดกรองมะเร็งโดยการใช้เป็นเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ที่มีรังสีต่ำนะครับ ซึ่งอันนี้การตรวจคัดกรองก็ผมก็เคยทำคลิปไว้สามารถย้อนไปดูได้นะ มันก็จะสามารถช่วยในการวินิจฉัยมะเร็งได้เร็วหรือก้อนเนี่ยได้เร็วขึ้นนะครับ มากกว่าเอ็กซเรย์ทั่วไป ถามว่ามะเร็งรักษาได้ไหมนะครับ คำตอบก็คือว่าจริงๆแล้วโรคมะเร็งเนี่ยปัจจุบันรักษาได้นะครับ โดยส่วนมากเนี่ยก็คือการรักษาหลักๆเลยก็คือลดอาการนะครับ ควบคุมไม่ให้มะเร็งมันโตมากขึ้น แล้วก็ยืดอายุขัยของเราให้อยู่ยาวนานขึ้นอย่างมีคุณภาพด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเป็นระยะแรกๆเนี่ยสามารถหายขาดได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นระยะหลังๆ เช่นระยะสาม ระยะสี่เนี่ย โอกาสหายขาดเนี่ยน้อยมากๆนะครับ แต่อย่างไรก็ตามถ้ารักษาเนี่ยคุณหมอเขาก็จะมีการตรวจประเมินนะครับ แล้วก็ดูว่าใช้ยา ปัจจุบันมันก็มีทั้งการผ่าตัด การใช้ยาเคมีบำบัด หรือยามุ่งเป้านะครับ ทำให้ผลการรักษาเนี่ยดีขึ้นมาก มีคนที่ผมรู้จักเนี่ยเขาเป็นมะเร็งปอดนะครับ แล้วก็มีการกระจายไปที่สมอง สาม ก้อน มีไปที่ต่อมหมวกไตนะครับ แต่ก็แม้จะเป็นระยะสี่แล้วนะครับ แต่ก็ได้รับการรักษาจนเขาอยู่มาได้ เจ็ดแปด ปีได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครเป็น มะเร็งปอดอยู่นะครับ ก็ขอให้ติดตามการรักษากับคุณหมอนะครับ มันจะช่วยให้อาการเนี่ยมันดีขึ้นได้นะครับ บางคนก็สามารถอยู่ได้นานขึ้น มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น คลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครชอบเนื้อหาแนวนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และคอยตามดูคลิปถัดไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ